มึงไอ้ตุ้มนะ มึงนี่อ่ะโย นี่ก็เล่นกับกูไล่คนเลยว่ากูที่ได้เจียนี่ได้เจียเปล่าเมียปีจัดแหม่ม เวลาโยโตนะเผื่อนเลยมึงต้องวาดกูโย อันแต่มึงคอยวาดในห้องกันจ้องคนมันนี่ปลือ นี่มึงเบลอนี่จัดผม โยวันวันเป็นแต่ด่าพัว อันมึงปลูก ไอ้ปลิดได้เด็กมังมึงทำไม่เป็นหรือ อันเวลาที่ด่าพัวป้าไปปลูกปักยาตาปลีพอได้กิน และเบอร์เวลาจานปลูกเบอร์เต้นควันจัดเบอร์พี่เต็งของจาน ไม่ควันเปลือจัดมามึงเล่มังเลยมึงปลูกอะไรตีตี ปลูกปลูกตั้งแต่ว่าไม่เกลือยาว การลูกแตงกวา แตงกวาธรรมดาไม่พอหยัดปมยมพุทธาเจอปันดีๆมาปลูก ปันก้อยเก้มังอะไรมัง มันตาว่ากองกูนะมันยาวว่ากองกูนะ กูไม่กูไม่เกี่ยวปัวว่าเวลามึงปลุกปนั้นกูจ่ายเกลืองตัดหญ้าวิ่จัด กูมาแต่ว่าเมียกูโยเป็นโจก็ปักเปลดอยู่ คิดแต่ปนั้นในปีเตงเออเจนนั้น แล้วไม่คิดปนั้นเพื่อ มันทำไมไรตีตีต้องก้าวว่างก้าปี อันแหลกเบอร์นี่ดูน้ำท่วมที่ปัดลุงมึงทำกูบัดที่คุณ ฉันทำไรยังที่ฉันไปเตียวยกโยไปอาปลา ไปยกโยเลยยกโย นี่กันโยก็ โอ้ก้าวอิบกับไปนี่อื่น โอ้ก้าวอิบแล้วทำยกน้อยน้อยน้อยไอ้ตรีกับไปนี่ กูไม่กูไม่เกี่ยวกูควันเม็ดขันโยมังขันเบ็ดตุ้งเบ็ดเรื่องมากูควันไหนเบ็ดนี่ อันกูอีเกี้ยนไปนาเดินยนว่าไม่ไปที่จุกอามกาวเดินกู ใจอะพี่เต็งเบอร์เล็กเต็งเบอร์กูเต็งกับเบียร์กูเป้เบียร์ใหม่เป้ไม่ได้อุ่นกูรักบาทนึง ไม้เมียเป็นโจกับไม้เป้อยู่กูไม่เอา เต้นแต่คิดแต่ปานนั้นนี่พี่เต็งเออฉันไม่อ่อนคิดเลยกับไม้เป้ แต่ถ้าว่ากับเครือยาวกับ ลูกเต็งได้บางทีคิดบ้างไงนี่เวลาคิด จะแม่มโยทำหน้าตีเมียตีดีไม่ได้เลยมึง อุ้งเก้า กากเป้ต่างๆโม และเบอร์เวลาจัน ไปเจอดงไปเจอไรมากวัดเก้าเลยเบอร์ต้นควันโยเบอร์กองจันเบอร์จันวันไหนได้ตังค์ไว้ ไม่ควันเปลือป้าไปตีกับกลางพุ่งมังกับดมมังควัด ควัดอย่างมันควัดควัดตัวนี้ ป้ามาตีกับว่านมมัง เปรตมาคนอย่างยิ่งกูตามเลยที่ ตีหลังมึงไม่ต้องอุ้งแบบปนันอีตุ้ม นะ ใจอะพอวิบก็ตึงเจอเมียอยากพิษเร็ว เออโอ้ตา มึงอุ้งตังเรียงอีตัวตีลังจัดแม่มูก้าวไว้กู แล้วเบื่อดองจานเบื่อตันควันจะใจเหยียดมันควันใจควันใจควันใจ ปอว่าจาน ปอดาดาจาน ปอกดก็กดจานนั่นนี่ปอใจก็ใจแต่จานเป้ปัวเปรตปัวปีปี นี่จานไม่ใช่เอานี่กับเต้นแหละคนถ้าเมไม่โยนนั่น นี่เมก็โยนระเกว่าพี่น้องโจ้โจ้เอาแต่ลูกเออ ก็เลยเบื่อพี่น้องโจ้โจ้กับเบื่อเบลอ เฮ้ยมึงอย่าเตียวยืนจานคุยตรงนี้แต่มาเข้าในห้องรักเดียวที่ ใจไปกินตอมไม่แล้วลาวเออ ถ้ากินตอมจานไม่อายจานอือ จานไม่อายแต่ถึงกินตอมมันขึ้นคนรูดื้อเกี้ยวจ้าติ่งแล้วจาน แม่มขึ้นอยู่บนจานจันอยู่โยงโยงโยงไอ้ปากนู่นน้ำต้มโยยก็รูดื้อจานไป เอ้ยตุ้ม เล็ดจานเหยียบปิดโยเจอจานเตันปอวิบนะ เอ้ยตัวก็มานี่เดียวตี ว่าจานไม่อายจาน เอ้ยมึงหยิบไอ้ใบจักอย่าเต้นมาก็ไม่กูตีตี ใบจักอย่าเต้นไหนเบื่อเต้นเน็บเอวยนปีเตง มึงเอาเชือกกลามตัวแก่นยาวเข้ามากูตีตี เชือกกลามเหลือได้แต่ลาปีเตงตัวแก่นยาว จัด นี่ใจเหมือนมา พวกเปรตเปรตเหมือนมาอุบาทอุบาทเหมือนมาตุบแต่กับเมีย เมาเมาเหมือนมาอุบาทอุบาทเหมือนมา จูรบกันแต่จูแต่หยัดแม่ม พวกเปรตเปรตเหมือนมาพวกอุบาทอุบาทเหมือนมา พวกเมาเมาเหมือนมา กูตามที่มาวันไปปล่อยเด็กเล่าตัว โอ้ร้อยนะ นี่มาเล่งได้กันเลยนี่ โอ้ปลื้อเล่งไม่ได้ เมื่อกูเมื่อเจ้ากล้องกูดลิ้นเหล็กได้จ้องเดือน อ๋อนี่ปล่อยโลละก็กูดลิ้นมามาเล่งได้นะ มาเคยเห็นรู้ อยากรู้ไอ้ผมมาเคย แล้วมาเคยอะไร แต่อยากรู้ผมมีบอก ผมเจอไอ้แดงผมจะมาเล่งความจริงเดี๋ยวตี แต่เห็นตัวดำปิดอยู่ ว่าโบไอ้รุ่นมันยันนำตมแต่มันเอาจี้มาปน เจอจริงๆกันเจอแดงนะ ผมเจอไอ้แดงผมจะมาแลงความจริง แม่ของผมเจอริงพอผมจริงๆไม่รู้ตัวน้อย ปีนแม่ไล่ตัวแม่แกบอกว่าจำไม่ได้แต่ว่าตัวจุดตายคือไอ้ลายมากำนั่นดำ โอ้นี่ร้านมากับนั้นนี่อันนี้ เก่งมาร้องเพลงได้กันนะ โอ้มายุคนี้มาอาจีมาไอ้เต็กแล้ว จนอยากอีกกว้างเออเพลงสีมาร้อง เพลงไรอ่ะ แต่ว่าอยากกว้างเดี๋ยวร้องให้กว้างจักเพลงความเหนื่อยใจมาก อ่ะก็ดนตรีที่ครับ พอคนเลวก็ด่าว่าเลวเหมือนมา อยากงีตามว่ามาตำเลว อะไร ไม่เมาเปล็ดเปล็ดไม่เคยหลักเย็ดเมียใคร แล้วเอามาเปรียบกลับมาได้ไง คิดแล้วน้อยใจเหลือแสน ถึงเกิดเป็นมหาก็ไม่บ้าเมามัวไม่ทำเหมือนบาทลอยตัวไม่ชั่วเหมือนกับผู้แทน มาว่ามาไร ละไอ้พวกดอเลนจ้างหมดราคาเงินตรากัดเกล็ดต้องตูดผู้แทนที่ไรน้ำยา ถึงเกิดเป็นมหาก็มีศักดิ์ศรี จะขอกินกี่เราไม่ขอกินยาบ้า ไม่เคยคิดชั่วไม่เคยไปมัวสีกาไม่ขอรับจันไม่สร้างปัญหา ไม่ปรารถนาเงินทอง บางทีเราติดเตียงอยู่กลางเดิน บางทีเราติดเตียงอยู่กลางเดินเดี๋ยวเอารถมาไล่ชน ขาหักจนนอนกอง มาว่ามาใจ บางคนอุบาทเอาไม้มาคาดไปตุ้มกลองคิดดูเตรียมใหม่อยากให้ตึกร้องมาอยากเรียกร้องขอความเห็นใจ ลงปนนะกูปดนตรีเล่นดีเร่ง นี่กูนักเบียร์ลูกกูแล้วนี่คือนี่ เล่นในมาโรงตีลังอย่าอย่าเล่นนะดีเล่นในมามาเอานี่กันมาโรง นะตีหลังจำไว้นะ อย่าเตียวด่ากับมานะจูรบจูรบเปลือกับป้วน กาตันมาไม่ด่าเลยทีหลัง แม่งกูกบหลงกาดกู เอ้ยตัวโยยมากบโยยเข้ามาในห้องเดี๋ยวตีมาตา ก็ได้แต่ว่าอย่าเตียวให้เจ๊ลาอ่อนพี่เตงเออ ไอ้พี่เตง นี่ช่วยอย่างนี้กลางวันเลยพี่เตงนี่ โอ้ยพี่เตง พี่เตง อย่าดูตัวพี่เตง พี่เตงโอ้โอ้ พี่เตงพี่เตง โอ้ พี่เตง กองใจไอ้เตงนะกูกันนี่มันได้ไปไหม ไอ้เตงได้ไปไหมโอ้พี่เตงโอ้โอ้พี่เตง หยัดแม่มแกงอ้อยก้มมาจวนกูมั่งมัน ตัวมึงจะเจอดังเดียวที่ พี่เตงโอ้ยกลางวันเลยพี่เตงเตงเออเตง เตง น้อยกูตามคำคนที่มึงได้ไปไหม มึงไปก็ไปแต่หนุ่ยกูไม่ได้ไปแล้ว แม่มออกมาจังดอเลยเปลี่ยน ออกไปข้างหน้าเธอปีดมแก อย่า ไปข้างหน้าเธอพี่ดมแกอย่าลืมน้องใจยังกองพี่ดมอยู่ และแกไม่รู้ไง เป็นอาภาเก้าปั๊มนักรบปากกายแล้วจะตั้งนิยายยกนิยาย โอ้ไม่ก็เป็นเป็น แล้วไม่ก็เป็นเป็น ตกตอนดึกน้ำแกงตกแล้วนั่งใจยกยิ่งสาว แก้มน้องแดงเพลงว่า เด็กบ่าวบ่าวพอเห็นเจ้าใจว่า ทะเลหน้าอกหน้าปูหน้าตกปองไง บ่าวโลโลเอ็นแล้วอยากโลกาย เหมือนเกียดกับงูที่เป็นกูจูใจ ใหญ่เต่าใหญ่กาใจหายใจงา งูไม่ปิดมันไม่คิดกลัวตาย ถึงใหญ่กว่าตัวยังงงหัววัดโร ถึงใหญ่ยังฟื้นงูยังกลืนก้าวไปได้งูยอมตายเพราะยิ่งใหญ่ยิ่งรอ ถึงใหญ่กว่าตัวยังงงหัววัดโรย ถึงตัวน้อยแต่น้องนี้มีแรง ตอนเป็นสาวน้องไม่เคยอยู่นิ่งเตียวลูกเตียวนั่งเพราะกลัวลังมันที่แกง พอเราทำได้คนใจจบอย่างแรง เสียก้องเพลงมาเสียนิ่มเสียนวล เสียรูปตรงมาเสียพงพังนัก เสียกองรักมักเสียกองสางวน เสียไม่เหลือได้นะน้ำใจนางนวลไม่ไกลไม่ครวญและแน่ไม่นอน เสียรูปตรง เสียของรักมันหมดวันหรือโต กลับไปเป็นสาวมันไม่เหมือนกล่าวก่อนไม่แน่ไม่นอนและไม่ย้อนกับกาย น้องเป็นเจ้าอย่าเล่าเล่าเสียลัก เล่นจูเกมรักพิจารลักอยากง่าย อากไปปั่นปัวหน้าไปมัวผู้ใจ มันเชื่อไม่ได้กับผู้ใจทุกวัน พอตอนอยู่ไกลแล้วผู้ใจบอกว่ารักพออยู่รักพักคนใจมักแปรผัน ช่วยจริงอามโจดหน้ากอดกลางวัน ตกกลางคืนหน้าคมคืนจำเรา อายุสิบเจ็ดหน้าช่วยเด็ดน่ารัก จำนอนตักไอ้คนรักเหงา มันหนาวกายเสียจะตายแล้วเรา ติมนงเยาไม่มีกูจิตเลยแล้วเรียกเปียกฝุ่นแก้วตรองปียา เธอปีนาก้าวมาพบ